แร่ธาตุที่หมอจะแนะนำคนอายุ สี่สิบ ให้ทานทุกคนนั่นคือแมกนีเซียมค่ะ เพราะถ้าขาดแก่ง่ายค่ะ และแถมเสี่ยงมะเร็งอีกด้วย ร่างกายของคนเราเนี่ยนะ มีเอนไซม์ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน ชนิด แมกนีเซียมนะคะ มีผลต่อการทำงานของเอนไซม์กว่า สามร้อย ชนิด ซึ่งมันส่งผลทุกกระบวนการทางสมองหรือกระบวนการเกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือด รวมถึงเซลล์ต่างๆ กล้ามเนื้อ ถ้าเราขาดแมกนีเซียมในเลือดนะคะ เซลล์ต่างๆจะหยิบยืมแมกนีเซียมที่ซ่อนอยู่ตามกระดูก กล้ามเนื้อ และเซลล์เอามาใช้ล่วงหน้า นั่นแปลว่าเหมือนเราใช้เครดิต ทำให้สุขภาพทรุดลงในระยะยาวก็คือแก่ง่ายแล้วยังเสี่ยงมะเร็งอีกด้วยค่ะ แมกนีเซียมควบคุมพลังงานของเซลล์ ควบคุมการผลิต เอ ที พี นั่นคือพลังงานพื้นฐานของเซลล์ในร่างกาย แปลว่าถ้าแมกนีเซียมต่ำเราจะพลังงานลดลง เราจะเหนื่อย เราจะเพลีย ทำอะไรเราก็จะสมองช้า และยิ่งไปกว่านั้น การทำงานของวิตามินดีต่ำไปด้วย ดังนั้นจะเสี่ยงภาวะกระดูกพรุนได้ค่ะ จากงานวิจัยของสถาบันสุขภาพในอเมริกานะคะ พบว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันขาดแมกนีเซียม JAMA Oncology นะคะ วารสารทางการแพทย์ของอเมริกา ยังมีการพูดถึงว่าการขาดแมกนีเซียมทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้นค่ะ หมอก็เลยทำแมกนีเซียมตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นแมกนีเซียมที่ถูกต้อง หมอเลือกแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริง